Evening to you
สวัสดีครับก็วันนี้อยู่กับ ผมเพลิน
what is pretty close to an ideal evening for football.
โซนครับอยู่กับ ไทยลีก สัปดาห์ที่ 16 ครับ
There is barely a cloud evident.
คู่ระหว่างประจวบ FC กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับวันนี้ก็
Rob and his wife have gone to great lengths to be here for
มารับ ชมคลิปแมตช์จำลองการแข่งขันนะครับก่อน แข่งขันจริงครับ
a match of great consequence and massive interest in these parts.
สำหรับไทยลีกประจำฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ครับก็สำหรับคู่ นี้ครับลงแข่งขัน
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best.
จริงครับ วันที่ 4 มกราคมเวลา 18 นาฬิกา ครับ 6 โมง เย็นพรุ่งนี้ครับ
The teams I know are pumped for this.
ก็มารับชมจริง ได้วันนี้ ก็ดูแมตช์จำลองผ่าน eFootball 2021 กันก่อนครับ
They are fantastic scenes in the stands.
ก่อนจะรับชมคลิปก็รบกวนทุกคนฝากกด
There is a great sense of drama here, a great sense of
ไลค์นะฮะกดติดตาม ช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ
excitement and expectation.
ปัจจุบันครับตารางคะแนนของ ประจวบ FC ครับเจ้าบ้านอันดับ
It's one of the great amphitheatres of the game.
10 ครับ
You are welcome to it
ส่วนทางฝั่งของ ทีมเยือนบุรีรัมย์
and indeed to one of the grandest fixtures.
อยู่อันดับที่ 1ครับ ก็ มี 40 คะแนนครับก็นำขาดเลยครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นงานไม่ยากนะครับของบุรีรัมย์แต่ต้องมาดูก่อนครับวันนี้มาเยือนประจวบถึงถิ่นครับ เดี๋ยวเรามาดู line up ของเจ้าบ้านครับวันนี้ประจวบ FC ครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับส่วน
Gone with a 4-5-1, Jim.
หน้าเป็น
Well, the lone striker
เทรกอร์ครับซ้ายเป็นดอสซันสโตสครับขวาเป็น
has to be prepared to do some of the work himself, but essentially
มิตรตรงกลางมี ศิวกรครับ สามตัวเป็น
he needs two of the three central midfielders
โสพลวิทย์ครับ ทางฝั่ง บุรีรัมย์ทีมเยือนครับ
to make runs beyond him and trust that the wide men can
3-4-3 บิสซอรี่ศูนย์หน้าตัวเป้า
insert to the penalty box
ครับซ้ายเป็นคลอซิขวาเป็น สุพนัทครับ
and make those link-up runs from out to in.
ข้างซ้าย เป็นสลักขวาเป็นนฤบดินทร์ ตรงกลางนี่เป็นพิธิวัฒน์จับคู่กับธีราทรครับ
He should get plenty of support with this setup.
ก็ถือว่าเป็นงานไม่ยากนะครับแต่ก็ต้องมาดูว่า จะมีสะดุดหรือเปล่านะครับสำหรับบุรีรัมย์ครับ เจอกับทีมอันดับที่ 10 ของตารางครับ มี 19 แต้มเองนะครับเกมเริ่มครับเป็นประจวบซีกับเจ้าบ้าน ชุดสีส้มครับ
So it's away we go then.
เขี่ยรุ่นก่อนไปซ้ายไปขวาครับ บุรีรัมย์มาในชุดเก่งครับสีกรมธาตุ
Paolo
บุกจากขวามา ซ้ายของหน้าจอครับ
plays it over to the other flank.
จิรพันธ์ ยกมาครับมาโขกมาจังหวะนี้ครับ
Hoists it forward. And that has been cleared.
มาที่ศศลักษณ์ครับให้มา
It's put paid to a promising move.
เอาจ่ายมาไม่ ดีครับเชยก่อ ฝั่งนี้ครับ
Oh, it's been intercepted, and that will come to nothing.
ธีราทร มาที่กูสบอลเวอร์ครับ
Bauer.
ค่อยๆให้บอลกันมา ที่กูส
Gooch
ไหลต่อมาที่ศศลักษณ์ครับธีราทร
tries to switch the play.
ยกมาที่สุพนัทครับ นฤบดินทร์ ให้ มาที่สุพนัทเหมือนตา
Plays it out to the flank.
ล็อกมาแล้วเปิดติดมาจังหวะนี้เป็นเตะมุมของบุรีรัมย์ครับ
Expense of a corner.
เตะมุมแรกของทีมเยือนครับ ธีรทรจะเปิดเข้ามา เปิดโค้งมาที่โขกลูกนี้ครับติดพลเอกครับมณีกร
Buriram United
ยังเป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับของทีมเยือน
have a corner.
เปลี่ยนมาเปิดทางด้านซ้ายบ้างครับธีรทรครับ จังหวะนี้ เปิดหวังผลครับ ยกเข้ามาแล้วได้โขกลูกนี้มาหลุดเสาออกไปครับบิโซรี่ เอาแพ้เป็นนฤบดินทร์ครับ ได้โขกขึ้นเทคลูกนี้แต่ว่าโหม่งไม่ตรงกรอบครับ เป็นลูกตั้งเตะจากประตูนะครับของประจวบ FC โสบนวิทย์ครับเล่นสั้นๆ ให้มาที่จิรพันธ์ครับ
Forward it goes.
ไหลสวยครับมาทางพันธมิตร เจอกับกูสโอ้โหจังหวะนี้ตัวใหญ่กว่าครับ
Picking
ยังเอาตัวรอดไปได้ครับ เปิดมาศิวกรพลิกหาช่องแล้วจ่ายมาดอสซานโตสยิงลูกนี้เอาเรียบร้อยครับ 1-0 ไปเลยครับโอ้โห ประจวบ FC เจ้าบ้านขึ้นนำเราไปก่อน 1-0 ครับจากดอสซานโตสครับโอ้โหนี่โอกาสบุกมาครั้งแรกเลยครับแล้วยิงปั่นโค้งลูกนี้ก็ เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับอิตาลีไปไม่ทันนะครับ โอ้โหนี่บุกอยู่ดีๆครับโดนจังหวะสวนกลับของประจวบครับมา เจอตัวทีเด็ดของประจวบครับซัดลูกนี้เข้าไป 1-0 เดี๋ยวเราดูภาพช้ากันก่อนครับนี่ครับบอลจากริมเส้น เหมือนไม่มีอะไรครับแต่ว่าจังหวะรัสโตนี่ยืนนี่ครับตรงกลางของบุรีรัมย์นี่ว่างเกินครับและนี่ครับโอ้โห จังหวะทริตนี่พุ่งช้าไปหน่อยครับ ถือว่ายิงสวยนะครับลูกนี้โอ้โหนี่โดนนำไปแล้วครับสำหรับ บุรีรัมย์ นี่ครับยิงปั่นโค้งโอ้โหสามเหลี่ยมพอดีเลยครับ1-0ครับเจ้าบ้านออกนำไปก่อนครับ ก็ถือว่าออกนำเร็วครับแต่ก็ต้องดูอีกทีนึงว่า บุรีรัมย์จะกลับมาได้หรือเปล่าครับ10 นาทีแรกครับ
Take the early advantage.
1-0 แกเนต มาทางขวาที่สุพนัทครับ ให้มาพิธิวัฒน์
Prachuap making the ideal start. It is something to build on. What a good start to the game.
มาครับพิธิวัฒน์
I think their play has been fast and inventive, and this is a fine example of early intent.
นฤบดินทร์ ให้มาทาง ขวาที่สุ พนัทจับบอลยาวไป
They've begun as they mean to go on, and another goal's in the cards.
หน่อยยังเปิด ได้ครับเตะมุม ของบุรีรัมย์ครับ เตะมุมครั้งที่3นะครับ ธีรทรจะเปิดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ เปิดโค้งเข้ามาแล้วชกทิ้งออกไปแถว2
Smart save.
นี่เก็บได้ครับจากกูด
Away from immediate danger.
กูดวนมาครับให้มาที่โซสลัก แปะมาทางครอสซิกครับด้านหน้านี่มีบิโซลี่กับ สุบนัทรออยู่
Glued to his feet.
ให้มาที่โซสลักไหประโคนครับธีรทรเบิร์นสวย กูดครับ ด้านไหนยังไงครับจังหวะนี้มีโซสลักรออยู่ทำชิงครับ
Beautifully done.
1-2 กับกูดแล้วกูดได้บอลแล้วจะครอสเข้ามาแหม
Feet.
ช่องเปิดไม่ได้ครับ
To deliver.
จังหวะนี้กูดไหลมาสลักเหมือนเดิมครับขึ้นมาโอ้โหนี่ไปไม่ได้ครับ ยืนกันแน่นแล้วครับสำหรับประจวบ FC
Out on the left.
มาที่กูดครับกระชากหนีแล้วโดนเสียบลูกนี้เป็นอ้าวจังหวะเตะมุมครับ เตะมุมครั้งที่4ครับของบุรีรัมย์ครับ ก่อนนี้เตะมาแล้ว3ครั้ง เปิดโค้งเข้ามาแล้วโอ้โหบอลมันไม่ถึงครับ เปิดมุม4ครั้งเนี่ยยังไม่ เข้าเป้าสักเท่าไหร่นะครับแล้วเป็นบอลทุ่มของบุรีรัมย์ทีมเยือนครับ นี่ครับเปอร์เซ็นต์ของบอลนี่เหนือกว่านะครับโอกาสเขาทำก็มากกว่าแต่ว่า จบด้วยโดนนำอยู่ครับจังหวะนี้บุรีรัมย์พิธิวัฒน์ พิติวัฒน์
Gorgeous control there.
ได้บอลมาคืนมาที่นฤบดินทร์ ยกหูยกมาลูกนี้ไม่ผ่านศิวกรแล้วเป็นบอลสวนของประจวบซีครับดอสซันโตส ดอสซันโตส เอ้าจ่ายแรงไปหน่อยครับ เป็นบอลทุ่มครับ พิติวัฒน์ทุ่มมาที่นฤบดินทร์ธีรทร พิติวัฒน์ ให้มาสุพนัทครับบังสวยโอ้โหแล้วโดนจังหวะ
Yeah, that's top defending by preventing him turning, which can open up many possibilities.
กระแทก2 ตัวครับ ธีรพันธ์ ให้มาที่ประสิทธิ์ครับ เอ้าจ่ายเสียอีกแล้วครับ มานฤบดินทร์ ไหลต่อมาสุพนัท มาที่บิโซลี่บิโซลี่บังลูกนี้สวยครับสุพนัทไหลมาบิโซลี่แทงมาจังหวะนี้ ขึ้นมาสุพนัท มาที่นฤบดินทร์โอ้โหแล้วปัดเอ้าลูกนี้ครับโอ้โหเกือบเข้าไปครับ โอ้โหนี่มงเหมือนไม่มีอะไรนะครับสำหรับบิโซลี่ครับ
Don't want to sound too dismissive, but from here,
แต่ว่าบอลมันจะย้อย เสียบใต้คานไปครับจังหวะนี้เป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับของบุรีรัมย์ครับ นี่ครับมงย้อยๆมาแล้ว โสพลวิทย์ครับ เกือบไปแล้วจังหวะนี้ครับเป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหนี่เตะมุมครั้งที่5แล้วครับ แต่ว่ายังไม่เข้าเป้าเลยครับธีรทรเปิดเข้ามาแล้วโขกลูกนี้โอ้โหก็ยังไม่ได้ครับประสิทธิ์ ได้บอล ให้สั้นๆมา อาตันครับ ตั้งเกมกันใหม่นะครับสำหรับเจ้าบ้าน โอ้นี่ยังเจาะไม่ได้ครับสำหรับบุรีรัมย์
Locating someone up front.
แคเนต ได้บอล นี้ครับคืนมาเทรดครับ ไหลสาดยาวขึ้นมาแล้วยังได้อยู่ครับธีรทร กอซิกครับคืนมาธีรทรครับ ธีรทรไหลต่อมาที่แคเนตดูกอ พิติวัฒน์
Scored early, of course.
ไหลตามมา
It's 1-0.
รินขวาว่างครับสุนัทครับ สุพนัท
Sweet feet.
ไม่ได้จริงๆครับต้องค่อยๆ
Sprayed out wide.
เซตกันใหม่ครับ
A really good feet from him.
คืนมา พิติวัฒน์ครับ ผลสวยด้วย มาแล้วครับริมเส้นนะหรือบอดินเปิดยัดเข้ามาแม่เข้ามือของโสพลวิทย์ครับ ผ่านไปแล้ว35นาทีครับแม่บุรีรัมย์ยังเจาะ ประจวบไม่ได้ครับแม่ วันนี้นี่มากับวินัยเกมรับเลยครับสำหรับประจวบ
Paolo, and it's played forward.
ชื่อชั้นเนี่ยเป็นรองอยู่แล้วนะครับนักเตะ
That's just very well played. He can't hurt you with his back to goal,
เปอร์เซ็นต์ ครองบอลโอกาสยิงเนี่ย แทบจะไม่มี
and he didn't go for the back heel.
ครับมีแค่ครั้งเดียวนั่นเองครับ ที่เห็นจะๆเลยครับ รูปเกมโดยรวมเป็นบุรีรัมย์ครับมาครองเกม แทบจะทุกอย่างแล้วว่าเหลือแค่ประตูอย่างเดียวครับโอ้โหนี่จังหวะสุดท้ายขาดความเด็ดขาดครับ ธีรพันธ์ครับ5นาทีสุดท้ายครึ่งแรกครับจะหมดแล้วครับ ยังตามหลังอยู่0-1 เปิดมาไอ้ดอสซันโตสโอ้จะไหลจังหวะเดียว
Forward it goes. Paulo.
อาตันครับยกมาโอ้นี้เอาหลุดเลยครับ
Paulo drives
สุดท้ายนี่ออกมาทันอยู่ครับ แล้วออกบอลเร็วอ้าวกวางมาไม่ดีครับโอ้โหจังหวะนี้ไปเสียบอลให้ประจวบ FC ครับประสิทธิ์ออกทางซ้ายมาที่อาตันครับ อาตันมาทางดอสซันโตสไหลต่อพลเอกครับแทงมาลูกนี้เชยกอคืนมาศิวกร ล็อก 1-2 แล้วไหลมา เปิดยัดเข้ามาพันธมิตรโขกลูกนี้ก็ไม่เข้าครับ
That is certainly testament.
ครึ่งแรกในหมดแล้วนะครับ
That's a sparkling save.
45 นาทีครับทดนาที
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
เดียว ศิวกร วันนี้ต้องปรับเกมกันเลยครึ่งหลังครับสำหรับ บุรีรัมย์ครับแล้วผู้ตัดสินมองนาฬิกาแล้วครับ เป่าจบครึ่งแรกไปเลยครับเป็นประจวบ
Half-time whistle goes.
FC ครับขึ้นนำบุรีรัมย์ 1-0 ประตูจากรอสซันโตสนาที
Half of football.
10 ครับ
Moments. Ultimately, produced just one goal.
ก็เดี๋ยวเรามา ชมเกมครึ่งหลังกันต่อในอีก45นาทีกันครับ นี่ครับโอกาสยิงแค่2 ครั้งเท่านั้นเอง
This team has found a real rhythm to the game.
ครับถือว่าน้อยทั้งคู่ครับ
The players seem to have clicked well. There's good movement off the ball.
ต้องดูครึ่งหลังว่าจะมีประตูเพิ่มหรือเปล่า
Go.
ครึ่งหลังนี่เป็นทางบุรีรัมย์ครับเขี่ยลูกเล่นกันก่อนบ้าง
Prachuap
ครับ
the lead in a tight old game.
ส่งชุดมาแทนพิธิวัฒน์ครับ ก็ต้องส่ง
So we're just settling back into this second half.
มิดฟิล ด์ ระดับประสบการณ์ลงมาหน่อยครับ
Prachuap going well here, and
เปิดยัดเข้า มานี่โอ้โหเปิดไม่แม่นเลยครับ มา
position to kick on and add to their lead.
บิโซลี่ นี่โหเสียเลยครับ
They don't have to overcommit, but they can place more emphasis on stretching their advantage without necessarily neglecting things defensively.
เตะขึ้นมา เอ้าโหม่งไม่ดีครับ แล้วมาดอนซันโตสครับคนเอกครับ เดี๋ยวในคลิปจำลอง ไทยลีกแมตช์หน้าเนี่ยก็จะลง
In towards the centre.
patch ใหม่ นะครับ
Well, that's the first attempt, Peter, we've seen at one of those
ก็จะ อัปเดตชุด แล้วก็ line up การย้าย
breaking passes just to spread the play.
ทีมเดือนมกราคมด้วยแล้วก็ แล้วทางขวาก่อนครับสุพนัทครับสุพนัทโอ้โหช้าเกินไปครับแม่ ยังตัดได้ครับครอสซิส แทงมาบิโซลี่พลิกมา 1-2 แล้วยิงโอ้โหเบาเกินไปครับ แล้วก็จะมีการอัปเดต scoreboard เป็น
That makes it easier for the keeper.
BYD ด้วยนะครับ มา
He doesn't even have to move his feet.
เวลาที่ต้องอัปเดตแล้วครับผ่านมาครึ่งฤดูกาล
Idea just poorly executed.
ก็ไปซื้อ patch มาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะรีวิว patch ให้อีกทีนึงครับเปิดมาครับจังหวะนี้เอ้าเตะออกไปเองครับ
Gone for a throw in.
ช่วงนี้ก็มีการย้ายตัวนักเตะกันเยอะแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะทำขึ้นก่อนหน้าที่ตลาดนักเตะจะเปิดนะครับอาจจะยังไม่ได้มีการย้ายตัวใดทั้งสิ้นทั้ง2ทีมครับต้องขออภัยด้วยมาแล้วครับจังหวะนี้จิรพันธ์ นี่ต้องมาลุ้นกันก่อนนะครับว่าบุรีรัมย์นี่จะตีเสมอได้ตอนไหนครับ เอาแล้วจ่ายเสียกันเองครับโอ้โหต้องรีบแล้วครับ เวลาเหลือเยอะก็จริงครับแต่ว่าประตูแรกยังไม่มาเลยอ้าวแล้วทุ่มมาลูกนี้โอ้โห ตัวใกล้กู๊ดนี่ไม่ทุ่มนะครับแม่ทุ่มมาที่กเนตครับไกลเกิน เกือบไปก็ธีราทรครับจังหวะนี้สสรักครับให้
The game's only goal.
มา คืนมาที่ธีราทรครับ ครึ่งหลังนี่ผ่านมา10นาทีครับ ประตูแรกของบุรีรัมย์ยังไม่เกิดเลยครับแม่
Hoists it forward.
speed บอลเนี่ยใช้เป็น speed 2นะครับ แต่ว่าบอลไทยลีกนี่
There's a long ball.
overall status มันน้อยครับ ความสามารถไม่ได้เยอะมากเข้าบอลยุโรปครับเปิดมาแล้วลูกนี้ก็เข้ามืออีกแล้วครับ
Into the box. And through to the goalkeeper.
อิสราเอลคว้างออกมา คอซิกเก็บไหลต่อธีรทร จังหวะนี้เป็นสอสลักได้ครับ ธีรทรบุญมาทันครับ ฝ่ายแล้วครับธีรทร สอสลักไขประโคนครับ
Well, this lead is beginning to look a little delicate.
ธีรทร
I'd rather see them show more ambition
เปิดมา ถึงด้วยครับ
to go further ahead.
วะนี้ยังไงเปิดยัดเข้ามาแล้วเลยไปหมดเลยครับโอ้โหยังเก็บได้แถวสองครับ
Seems
ไปนาฤบดินทร์พลิกนาฤบดินทร์คืนมาที่ซุส ล็อกหนึ่งอ้าวไปโดนแซะจากด้านหลังอุสินไม่ว่าอะไรด้วยแล้วศิวกรก็ไหลมา
Paolo.
เป็นบอลของประจวบซีครับ วันนี้ถือว่ายืนเกมรับกันได้ดีนะครับ ก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้ทางบุรีรัมย์ได้ยิงเลยครับ กลายว่าเป็นงานยากซะเลยครับแหมของจริงเนี่ย สกอร์เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับในแมตช์จำลองนะครับก็จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงฝึกภาคบรรยายนะครับ บอลไทยลีก ก็ ผลสกอร์เนี่ยไม่ได้มีผลต่อการแข่งขันจริงนะครับ
Tries to get it forward quickly. No, that is pretty much the end of that.
ก็ขอ ให้สนุกกับการดูฟุตบอลไทยลีก ในวันอาทิตย์นี้ครับ บุรีรัมย์กับประจวบซี เอาลวงไปเลยครับ เป็นฟ
Question, that's a foul.
รีคิกของบุรีรัมย์ครับบิโซลี่ไปเอาบอลมาตั้งก่อนครับ เฟเรียไปฟาวนะครับ ไปดูฟรีคิกก่อนครับ
It's a and needs to be very careful.
เดสเปโรวิกลงมาแทนบิโซลี่ก็เปลี่ยนศูนย์หน้าไปเลยครับ
Has to change his ways or this one
ออกมาลูกนี้โอ้โหนี่ โดนบังครับแม่บอลออกหลังไปเลยครับ
will soon change Well played the ball.
อ้าวยังไงครับโอ้โหมีแถมครับ เดสเปโตวิกตัว สำรอง
To go to his pocket, it's just a stern.
น่าจะหัวเสียครับทีมโดนนำอยู่จังหวะนี้ นี่ครับเจ้าตัวนี่นี่ครับโอ้โหเสียบเฉยเลยครับ ผู้ตัดสินนี่ยังใจดีนะครับไม่ให้เป็นเหลืองอะไรครับ อ้าวจังหวะนี้มงได้ครับบาวเวอร์ โอ้ผ่านมาแล้ว70นาทีนะครับ บุรีรัมย์นี่ยังตามหาประตูแรกไม่ได้เลยครับ เอ้าธีรทรนี่ วันนี้ตรงกลางของบุรีรัมย์นี่เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับประสิทธิ์จับขวามาครับโดยกอ
Available out wide.
แล้วทันหรือเปล่าโอ้โหไม่ทันครับ แล้วบุรีรัมย์ก็รีบแล้วครับอ้าว ก็รอจังหวะก่อนครับ ธีรทรจะทุ่มเข้ามา ศศลักษณ์ครับ ทุสมาทางคอซิก ให้มาที่นฤบดินทร์ นฤบดินทร์คืนมาเคนเนตดูกอ ยกมา โอ้โหจ่ายมาก็ไม่แม่นครับ ธีรพันธ์
And it's played forward.
นี่ครับจ่ายมาเหมือนจะออกตลอดครับ <laughs> จังหวะของประจวบ
Here it comes.
อย่างนี้ครับกูถึงก่อน
He's made sure that that won't get through.
คืนมา โอ้นี่เวลาเหลือน้อยแล้วครับ 15 นาที
There's a real appetite from them to finally put this game to bed,
สุดท้ายครับ สกอร์นี่ยัง ตีเสมอไม่ได้ครับ
but will they?
เรายกมาทางขวาที่สุพนัทครับสุพนัท 1-1 แล้วโดนล่วไปลูกนี้ยังวิ่งขึ้นมาต่อคืนมาเนรบดินไหลมาเดสเปโตวิกพลิกแล้วโดนล่วงไปครับจังหวะนี้โอ้โห ผู้สินไม่เป่า
Buriram United
ครับแล้วจังหวะส่วนของ
are actually displaying tremendous fighting spirit.
ประจวบซี มาทางชอยกอ
There's a real belief that they can still have a say.
ครับ ขวาว่างมีพันธมิตรครับ ไปแล้วครับจังหวะนี้ขึ้นมา4คนครับ ประจวบมากัน4ไหลมาศิวกรบังสวยครับโอ้ โห 2-1 เอาไม่อยู่
He's making good use of his strength there.
ทางซ้ายมีพลเอกครับ
Just refuses to be out-muscled.
ขึ้นมาดอสซันโตสโดนบาวเวอร์เสียบล่วงไปสินให้เล่นต่อเป็นลูกได้เปรียบครับ น่าจะมีใบเหลืองย้อนหลังหรือเปล่าครับศิวกร โอ้นี่กินเวลาไปเยอะเลยครับแล้วครับตัดได้บอลสวนของบุรีรัมย์ครับสุนัท
To make this one safe, they want to reduce the risk.
ไหลต่อ คอซิก ล็อกโอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่ติดล็อกไปหน่อยครับ แล้วมาทางประจวบมาแล้วครับศิวกรพลิกมาประสิทธิ์ยิงลูกนี้โอ้โหติดบล็อกครับ หกทิ้งมา ศิวกร โอ้นี่เป็นแมตช์จำลองที่แทบจะไม่ยิงกันเลยครับโอ้โหนี่ น่าจะต่างกับของจริงเยอะครับ มาแล้วครับจังหวะนี้ธีรทรบอมยาวขึ้นมา ไม่ได้ถึงใครเลยครับแหม5 นาทีสุดท้าย
Just
ดอสซันโตส
down the clock.
พลเอกครับ โอ้โหจังหวะนี้เอาไม่อยู่แล้วล็อกมา สุดท้ายโอ้โหต้องเตะทิ้งไปก่อนครับโอ้โห นี่ครับใบเหลืองย้อนหลังครับผู้ตัดสินไม่ลืมนะครับโอ้โหเรียบร้อย
Referee's pulled play back
โดนจนได้ครับบอเวอร์
pointed for the original offence.
ก็เป็นจังหวะต่อเนื่องครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อ ก็แน่นอนครับต้องมีใบเหลืองย้อนหลังอยู่แล้วครับ ก็ผลการแข่งขันเนี่ยไม่ได้มีผลต่อของจริงนะครับ
He's got options in the box if he gets his head up.
ทำขึ้น เพื่อความบันเทิง เฉยๆ
No foul, says the referee.
ของจริงก็ไป สนุกเชียร์กัน
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
ได้นะครับสำหรับไทยลีก matchday 16 ครับหลังปีใหม่
Well, what we're witnessing now just goes against the grain.
เทียทร ยกมาครับ แหมมงมา ทำชิ่งมาพัฒมาโอ้โหสุดท้ายแล้วถึงเป้าจบเกมครับเป็นประจวบ
They're not going to get
FC ครับพลิกล็อกนะครับเฉือนเอาชนะบุรีรัมย์ไป 1-0 ครับประตูชัยจากรอนสโตนแต่10 นาทีแรกครับแหมแล้วคว้าแมตช์สมัตไปเลยครับ
You sum up what we've witnessed, Jim?
ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเบอร์โซนด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
But a very